ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบนึงนะครับผมแท็กก็เดี๋ยวคลิปนี้ฮะเราจะมาเล่นซีรีส์
100 วัน
อนาคตอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมอีกแต่เรามาเริ่มสร้างกันใหม่เลยแล้วกันฮะมันน่าสนใจเยอะมากฮะผมจะตั้งชื่อโลกว่า Tackle ซัสซาคือซีซั่นแรกเราเล่นไปได้ประมาณ9 episode นะฮะแล้วเราก็เริ่มเล่นใหม่น่าเสียดายฮะถ้าเกิดใครอยากจะโหลด map ของเวอร์ชันก่อนหน้านี้ ก็สามารถไปโหลดได้นะฮะผมมีคลิปแจก map อยู่นะฮะก็เล่นไปได้นิดนึงเองอ่ะก็น่าเศร้าเหมือนกันนั่นแหละฮะแต่หวังว่าคลิปนี้หรือซีรีส์นี้เนี่ยฮะน่าจะเล่นกันได้แบบยาวๆโอเคป่ะฮะหวังว่านะฮะแล้วก็ shader มันพังด้วยฮะผมก็ต้องไปแก้ config อะไรนิดๆหน่อยๆนะฮะก็วุ่นวายเหมือนกัน ก็ถ้าเกิดสมมุติใครที่อยากจะเล่น shader เนี่ยฮะก็ต้องหา shader ที่มันรองรับพวก mod พวกนี้ด้วยนะฮะแล้วตอนนี้เราก็ generate map อยู่ <laughs> ยาวนานดีจริงๆเลยก็แง่แหละนะมันจะนานกว่าเดิมเปิดเกมก็เปิดนานกว่าเดิมแล้วๆนะฮะตึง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 น่าจะเกมใกล้ตายเลยแหละครับแบบนี้ โอ้โห เปอร์เซ็นต์มาแล้วโอ้โหนี่ฮะใช้เวลาไป2นาทีฮะเปอร์เซ็นต์เริ่มกระดิกแล้วนะฮะนับว่าเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นนะฮะมาดูสิฮะว่าเกมเรายังจะมีชีวิตรอดได้อีกต่อไปหรือเปล่านะฮะโอ้ยเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีนิวฮะ โอ้โหดูดิฮะใช้เวลาเกือบ4นาทีนะฮะกว่ามันจะสร้าง map เสร็จตายแล้วแล้วมันจะเล่นได้ไหมเนี่ยต้องจำเอาไว้นิดนึงนะฮะเครื่องของผมเนี่ยฮะมันมีการ์ดจอเข้าใจไหมฮะแต่ถ้าเกิดสมมติเครื่องไหนไม่มีการ์ดจอเนี่ยมันอาจจะต้องใช้ CPU ที่เยอะกว่าเดิมฮะแต่ โอ้ อะไรเนี่ยมาจากไหนเนี่ยอ๋อซึ่งผมคิดว่านะฮะแบบนี้ฮะเราขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเลยแล้วกันฮะเชิญตามสบายฮะซึ่งผมโอเคฮะแต่ว่ายังไงก็ตามคลิปนี้ฮะน่าจะได้เวลาสมควรแล้วผมขอกลับไปคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเลยแล้วกันขอบคุณที่ตามชมฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะแล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในภายคลิปหน้าฮะไปคิดยังไงกับอัปเดต 1.18 ฮะคอมเมนต์ตรงบริเวณข้างล่างกันได้เลยฮะถ้าคลิปใหม่ออกแล้วกดตรงนั้นได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบาย